สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลดีกับตัวท่านหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะกับท่านพอสมควรดาวอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตราธิบดีค่ะย้ายในวันที่17สิงหาคมถึงวันที่17กันยายน 2568 นะคะและจะย้ายเข้ามาสู่ภพเรือนสหชะเป็นเกษตราธิบดีโอ้โหยนั่นก็หมายความว่าท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ จากการเดินทางการงานและการเงินค่ะเพราะว่าในช่วงวันที่22สิงหาคมไปแล้วดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนะคะก็จะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีของท่านเช่นเดียวกันค่ะคือพูดได้ง่าย หลังในช่วง17สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ดวงชะตาของท่านจะพลิกฟื้นจะค่อยๆดีขึ้นนะคะชาวราศีเมถุน เหนือสิ่งอื่นใดอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะต้องละเอียดรอบคอบอย่าเชื่อใจคนง่ายและอย่าไว้ใจแม้กระทั่งคนใกล้ชิดเพราะว่า ช่วงนี้มีคนจับตาดูพฤติกรรมของท่านอยู่นะคะให้ระวังศัตรูในที่ทำงานโดยสายงานที่ท่านทำและตัวท่านเองนั้นจะต้องทำงานด้วยความโปร่งใส การทำงานจะต้องสามารถตรวจสอบได้ให้ทำอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องท่านจะต้องซื่อสัตย์สุจริตนะคะ คือพูดได้ง่ายมีอะไรเกิดขึ้นก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าท่านไม่ได้เป็นคนทำเพราะมีคนจ้องที่จะจับผิดใส่ร้ายใส่ความท่านอยู่ระวังนะคะท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้ดวงชะตาของท่านหลายเรื่อง ค่อนข้างที่จะใช้คำว่า พลิกฟื้นกลับมาดีแต่บางอย่างอาจจะค่อยๆดีขึ้นแต่สิ่งที่ชัดเจนสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ อยากจะให้ท่านทำมากๆก็คือว่าช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางการติดต่อการยื่นเอกสารการพูดคุยค่ะ ถ้าตรงกับท่านนะคะถ้าท่านอยากจะยื่นเอกสารเรื่องอะไรก็ตามให้ท่านรีบทำในช่วงหลังจากวันที่17สิงหาคมเป็นต้นไปหรือแม้แต่การพูดคุยด้วยนะคะยิ่งวันที่22สิงหาคมไปแล้วเรื่องเงินเงินทองทองใช้คำว่าโดดเด่นมากท่านจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะดาวหลายดวงนี้เริ่มที่จะออกจากมุมที่ไม่ดีแล้วนะ แม้แต่ ดาวอาทิตย์ มาอยู่ในตำแหน่งสหชะ ท่านจะมีโชคลาภมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นค่ะ มีชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สินเงินทองมีความเจริญก้าวหน้าถ้าทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่าน แต่ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเศษกรรมของเราหรือว่าผลกรรมเก่าที่เราทำมาอาจจะมาปรากฏในช่วงนี้ด้วย อย่างที่บอก จะทำอะไรก็ตามอย่าเสี่ยงทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงานและการเงิน แต่สิ่งที่เขาจะให้ท่านทำ จะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสำหรับหน้าที่การงานของท่าน ถ้าท่านเผลอไปทำนะคะ ระวังนะความลับจะถูกเปิดเผยระวังจะถูกเปิดโปง นะฉะนั้น อะไรที่ไม่ดีอย่าทำถ้าเรารู้ว่าทำแล้วนั่นคือความชั่วสิ่งที่ไม่ดีให้ถอยออกมาห่างๆเลยนะคะอย่าเอาหน้าที่การงานที่ดีของเราไปเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่ดีถึงแม้ว่าเขาอาจจะให้เงินท่านเยอะก็จริง แต่เขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับท่านก็ได้นะคะระวังนะให้ท่านระวัง มาเรื่องราวดีๆของท่านกันบ้างท่านมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนเมตตาจะมีคนสนับสนุน support หนุนหลังมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของท่านแม้แต่วันใดที่ท่านติดขัดมีปัญหาก็จะมีคนคอยช่วยเหลือการเดินทางการติดต่อผู้คนแม้แต่คำพูดต่างๆจะนำมาซึ่งราบผลความสำเร็จนะคะ ท่านใดที่เป็นเซลล์ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ช่วงนี้โดดเด่นมาก เซลล์ ต่างๆ หรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานประจำ ท่านก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้น ท่านจะมีการพบปะเพื่อน พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาพอสมควรค่อนข้างที่จะมีความสุขนะช่วงนี้ท่านจะได้พบเจอพูดคุยกับคนสนิทคนไว้ใจคนที่ท่านไว้ใจจะได้เจอกับใครบางคนที่ไม่ได้เจอมานานหรืออาจจะได้ติดต่อใครบางคนที่ท่านสนิทสนมคุ้นเคยหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องที่ไม่ค่อยได้ติดต่อไม่ค่อยได้พูดกันในช่วงนี้จะมีการติดต่อพูดคุยกันบ่อยขึ้นนะคะและที่สำคัญ เป็นช่วงที่การเงินของท่านนั้นจะฟื้นตัวและดีขึ้นค่ะสำหรับบางท่านถามว่าดีขึ้นแบบถึงขั้นร่ำรวยไหมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าท่านจะดีขึ้นนะคะคือพูดง่ายๆท่านมีดวงได้ทรัพย์สินค่ะมีดวงได้เดินทางนะคะอาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆแต่ว่าทุกๆการเดินทางให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ก็จะได้รับความสุขจากการเดินทาง การงานมีการขยับปรับเปลี่ยนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนฐานวิทย์เลื่อนอะไรนะเลื่อนฐานะขึ้นมีการขยับดีขึ้นมีดวงได้สิ่งของชิ้นใหม่ๆอาจจะเป็นของใช้ภายในบ้านนะคะอาจจะได้ซื้อ ของใช้ชิ้นใหม่เข้าบ้านหรืออาจจะถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามอาจจะเป็นเครื่องประดับหรือโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ท่านอยากได้เพื่อที่ว่าจะเป็นการ ใช้งานได้ดีขึ้นสำหรับการทำงานนะคะเครื่องเก่าชักจะไม่ดีละเริ่มที่จะมีปัญหาถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะซื้ออะไรก็ตามของส่วนตัวอุปกรณ์การทำงานท่านจะได้ซื้อท่านมีดวงได้ ของชิ้นใหม่บางท่านได้บ้านได้รถเลยนะ จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นได้ของชิ้นใหญ่ ในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักและเมตตานะคะและ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาคือพูดได้ง่ายไม่คิดว่าจะได้กลับได้การเงินกำลัง จะย่ำแย่อ้าวกลับมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะช่วยแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินมันก็เหมือนกับว่าง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะคนรักและเมตตาท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนักค้านักขายเซลล์นายหน้าต่างๆแม้แต่พนักงานขายกินเปอร์เซ็นต์นะคะแนะนำนะช่วงนี้อย่าอยู่นิ่งๆเดินทาง เยอะๆออกพบปะผู้คนบ่อยๆนะคะออกงานได้ให้ออกถ้าได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไปเปิดงานหรือว่าไปทำงานแทนผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำนะคะ เพราะว่านี่คือโอกาสดีๆของท่านเหมาะแก่การพูดคุยเหมาะแก่การพบปะผู้คน อย่าอยู่นิ่งๆเหมาะแก่การเปิดตัวเหมาะแก่การ ประชาสัมพันธ์หรือว่าโฆษณาสินค้าของท่านก็ได้ นะคะเพราะและที่สำคัญนะช่วงนี้การเดินทางของท่านท่านจะได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นนะคะมีกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นเพื่อนฝูงคนรอบข้างก็รักและเมตตาสรุปดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะชาวราศีเมถุนบอกได้เลยว่ามีเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้นกับท่านค่ะมีเรื่องราวใจฟูมีเรื่อง ที่ไม่คิดไม่ฝันเกิดขึ้นกับท่านดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ อยากทำอะไรให้รีบทำ ถ้ามีเป้าหมายลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ